สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปสูตรหวยบนเข้าหลักสิบหน่วยแปดงวดรวด สูตรนี้เข้ามาแล้วแปดงวด เริ่มเข้างวดแรก สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นงวดที่ เก้า นะคะ สูตรนี้จะใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง บวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สอง จะได้เท่ากับเลขเด่นสองตัวนะคะ สูตรนี้ได้เลขเด่นแค่สองตัวนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่มงวดแรก สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้งวดวันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ งวดที่ผ่านมาคืองวด หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดมินก็ได้ลงไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ กลับไปชมย้อนหลังได้นะคะ แปดบวกแปดเท่ากับ สิบหก ใช้ตัวท้าย หกบวกสามเท่ากับ เก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับ สิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายคือเลข หนึ่ง ตัวที่สองบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ได้เลขเด่น หนึ่ง สอง นะคะ สิบหก ตุลา หกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่งเข้าหลักหน่วยนะคะ สิบหก ตุลา หกสาม เข้าเป็นงวดแรกเข้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สอง หนึ่ง พฤศจิกา หกสาม สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับสิบ ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขหนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์เข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งพฤศจิกาหกสาม มาดูสิบหกพฤศจิกาหกสาม ห้าบวกห้าเท่ากับสิบใช้ตัวท้ายสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ ใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นหนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่งเข้าหลัก หน่วยนะคะสิบหกพฤศจิกาหกสาม เข้านะคะมาดูหนึ่งธันวาหกสาม เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดใช้ตัวท้าย แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเท่ากับสิบ เก้า ใช้ตัวท้ายคือเลขเก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้าเข้าหลัก สิบและหลัก ร้อยนะคะมาดูสิบหกธันวาหกสาม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสี่ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามศูนย์สาม สามเข้าหลัก หน่วยและหลัก ร้อยนะคะมาดูสามสิบธันวาหกสาม สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปดใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น เก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หก สอง แปด แปดเข้าหลัก หน่วยนะคะสามสิบธันวาหกสาม มาดูสิบเจ็ดมกราหกสี่ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสามเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเท่ากับยี่สิบห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นหก สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สาม เก้า ห้ ห้า ห้าเข้าหลัก หน่วยนะคะสิบเจ็ดมกราหกสี่ มาดูหนึ่งกุมภาหกสี่ คืองวดที่ผ่านมานะคะสามบวกสามเท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเท่ากับยี่สิบ ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งกุมภาหกสี่ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามศูนย์เจ็ด ศูนย์เข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งกุมภาหกสี่ งวดนี้นะคะแอดมินก็ งวดหนึ่งกุมภานะคะแอดมินก็ได้ลงไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับสูตรนี้กลับไปชมย้อนหลังได้นะคะ ผ่านไปแล้วแปดงวดเริ่มงวดแรกสิบหกตุลาเข้าหลักหน่วย หนึ่งพฤศจิกาหลักสิบ สิบหกพฤศจิกาหลักหน่วย หนึ่งธันวาหลัก สิบร้อยสิบหกธันวาหลักหน่วยร้อยสามสิบธันวาหลักหน่วย สิบเจ็ดมกราหลักหน่วย หนึ่งกุมภาหลักสิบสูตรนี้เข้าหลักสิบหนึ่งสองสาม สามงวดหลักหน่วยหนึ่งสอง สามสี่ห้า แปดงวดเข้าหลักหน่วยห้างวด เข้าหลักสิบสามงวด หลักร้อยจะเป็น ตัวเบิ้ลนะคะ จะเข้าติดกับตัวเบิ้ลมานะคะ ไปกันต่อเลยนะคะงวดที่ เก้าคืองวดสิบหกกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่จะถึงนี้นะคะ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหกเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามใช้ตัวท้ายคือเลข สาม บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลข สี่ สูตรหวยบนเข้าหลักสิบหน่วย แปดงวดรวดนะคะ งวดสิบหกกุมภาหกสี่ จะเป็นงวดที่เก้าได้เลขเด่น สาม สี่ สูตรนี้ จะเด่นที่หลัก หน่วยและหลักสิบนะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่เก้าไหม เดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะคะ สาม สี่นะคะ เพื่อนๆสมาชิกที่ชอบสูตรหวยเลขคำนวณนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะแอดมินจะหาสูตรที่เข้าดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ